เชียงใหม่มีสวนสวยๆชิลๆให้นั่งแล้วนะคะ ช่วงนี้มีเทศกาลกินกลางสวนนะคะ จะอยู่ที่ตรงข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวเสียนะคะ ตรงเส้นสันกำแพงสายเก่าเนาะ มาจากแยกหลุยก็จะอยู่ตรงนั้นนิดเดียวเองนะคะ เมย์ก็ไปเก็บเกี่ยวเด็กมาได้หนึ่งคนนะคะ ไม่แน่ใจว่าลูกใครแต่ว่าหน้าตาเลอะสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเขามีงานเทศกาลกินกลางสวนที่นี่ก็จะเป็นการจัดครั้งแรกของปีเลยนะคะ หมายถึงว่าการจัดครั้งแรกเลยปีนี้เป็นครั้งแรก ก็คือครั้งแรกเลย เอาพูดแล้วงงไหม เออ แต่ว่าเมย์อ่ะเขามีแค่สี่วันนะทุกคน วันนี้จริงๆปกติเมย์จะถ่ายคลิปแล้วเมย์จะเก็บสต็อกไว้ แต่วันนี้ไม่ได้ต้องรีบมาบอกต่อให้ทุกคนก่อน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวถ้าเมย์ทำคลิปทีหลังแล้วโอ้โหมีคนมาถามว่าเมย์เมย์อยากไปทำไงดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปไม่ทันนะคะ เขาจะมีตั้งแต่วันนี้คือที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่ง สองนะ ทุกคนใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะ แนะนำให้มาเลย เพราะว่าเขามีพื้นที่กว้างขวางมากๆ ดูสิเด็กๆเล่นเตะบอลกันน่ารักสุดๆนะคะ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศดีๆก็มาประมาณสี่โมง ห้าโมงอะไรอย่างเงี้ย เลิกเรียนแล้วแวะมาได้ แต่พอเป็นเย็นๆก็แดดร่มลมตกคนค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เขามีที่จอดรถข้างในกว้างสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะเข้ามายากนิดนึงนะ เพราะว่าจะอยู่เส้นสันกำแพงสายเก่าเนาะ แต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องกินอะไรมาเนอะ เพราะว่าของกินเยอะมาก นี่นี่มีน้ำส้มคั้นสด อันนี้แล้วก็เมื่อกี้เมย์ซื้อปลาหมึกปิ้งอร่อยมาก น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะ แล้วก็มีไส้กรอก วันนี้เมย์ยังไม่ได้กินไส้กรอกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกรอบนึงต้องไปลองแน่ๆนะคะ เพราะว่ามีหลายอย่างที่เมย์ยังไม่ได้กินอ่ะ แต่ว่าเออเมย์รู้สึกว่าน่าสนใจนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ลองซื้อ เอ่อ อ่ะนี่นี่นี่อันนี้น่ากินมาก บัวลอย บัวลอย บัวลอยช้างเผือก เราไม่เคยได้ไปกินเลย ทั้งๆที่เราเป็นคนเชียงใหม่นะ เพราะว่าคุณจูนเขาไม่ชอบเข้าไปในเมืองเนอะขอแอบนินทาสามีนิดหน่อย นี่นี่ดูดีน่ากินมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเมย์ไปอีกรอบนึงเมย์จะต้องไปกินบัวลอยช้างเผือกให้ได้นะคะ มีพิซซ่าโฮมเมดด้วยทุกคน แล้วก็นี่มีกรีกโยเกิร์ตด้วยนะคะ อะไรทุกอย่างนี่คือน่ากินสุดๆเลยนะ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเขาแบบจัดร้านได้น่ารัก อันนี้ก็ยังไม่ได้กินเลยอะทุกคนลองใครไปกินไปชิมแล้วก็มาบอกนะ แต่แฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้เด็ดดวงมากจ้า อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเมย์จะมีอีกคลิปหนึ่งไว้พูดสำหรับร้านเบอร์เกอร์โดยเฉพาะเลยนะ แต่อาจจะไม่ใช่วันสองวัน เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวทีหลังละกัน เพราะว่าหมดแรงนะ วันนี้เราไปกินกันจนหมดแรงเลยจริงๆ แต่ว่าถ้าใครจะกินเบอร์เกอร์นี่ขอฝากบอกว่าต้องเผื่อเวลาหน่อย เพราะว่าเขาทำค่อนข้างนานแต่อร่อยนะ ทำสดทำใหม่ทำกับมือนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ ใครที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่ามาเที่ยวแถวๆนี้นะ อย่าลืมแวะไปนะคะ บรรยากาศเย็นๆ แต่ว่าถ้ามาเนี่ยอาจจะยังหาไม่เจอนะ ให้ปักหมุดไปที่ร้านเสียก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ แต่ว่าบรรยากาศเขาสวยมากเลยอะเมย์เป็นคนชอบต้นชอบต้นฉ่ำฉาแบบนี้มากเลยนะ แล้วก็เวิร์กเนี่ยเป็นเวิร์กที่แบบถ้าใครมาสันกำแพงจะเห็นว่าอันเนี้ยเด็ดจริงๆ แวะมานะคะ